หกร้อยเจ็ดสิบ บาท หกร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นราคา Pre-order นะครับ ลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดสเปคต่างๆ ผมให้ไว้ใต้ description และ pin comment นะครับ สองตัวนี้เป็นมีดคัตเตอร์ snap off blade จากผู้ผลิต olfa cutter นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น Limited Edition หรือเป็น Special Edition นะครับ ใน ตอนนี้ก็จะมาเป็นด้ามสีแดงกับด้ามสีม่วง ซึ่ง สอง ตัวนี้จะเป็น olfa cutter รุ่น แอล ที ดี หรือ Limited เอส เค ถ้าชื่อรุ่นเดิมจริงๆ ก็จะเป็น Limited เอส เค กับ Limited ศูนย์ห้า นะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัว Limited Edition กับตัวธรรมดาให้ดูกันว่ามันมีความต่างยังไงนะครับ อีกครั้งหน้าราคาอันละ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นราคา Pre-order นะครับ ถ้าเกิดซื้อหลังจากที่ของเข้ามาแล้ว ราคาอาจจะสูงขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ สองตัวนี้นะครับถูกส่งมาจากร้าน Multi Age นะครับ เมื่อก่อนชื่อร้าน Tools Drop นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Multi Age แล้ว มีลิงก์ มีเพจใน Facebook มี เว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้เลย เรามาดูกันทีละตัวนะครับ สองตัวนี้เป็น Limited ในเรื่องการ์ตูนอนิเมะนะครับอนิเมะคือเป็น action อะเนาะ live action ในทีวีหรือว่าในซีรีส์นะครับ ซึ่ง จะมีด้วยกัน สอง สีเป็นสีแดงและสีม่วงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนเป็นตัวร้ายเนาะ ก็ไม่ทราบนะ เพราะผมไม่ใช่ติ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ไม่ไม่ทราบเลย ก็จะเป็น ตัวนี้เขาจะบอกว่าเป็น นะครับ คาร่าแจมมี่ นี่ก็เหมือนกันนะ น่าจะเป็นดีไซน์นะครับ หรือเป็น ชื่อของคน ที่ออกแบบนะครับ ส่วนตรงนี้จะบอกว่าเป็น เอ็น อี แล้วก็ อาร์ วี นะครับ เป็นรูปคล้ายๆใบไม้ใบเมเปิลใบอะไรไม่รู้ Made in Japan ทั้งคู่นะครับ รหัสก็เป็น Limited ศูนย์สาม กับ Limited ศูนย์ห้า นะครับ นี่นะ บอกไว้ตรงนี้นะครับ Made in Japan ก็เป็นมีดคัตเตอร์ที่ ในของ olfa เองก็มีหน้าตาอย่างนี้ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ตัวสีก็สวยมากเลย ข้างล่างตรงนี้จะมี A T Field นะครับ Evangelion Work นะครับ Evangelion Work จุดเด่นของเขาคือใช้ใบ สามสิบ มม แหลมพิเศษนะครับ ระบบ Auto Lock หักใบมีดได้ แล้วก็ใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวา both hand นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเป็น ผลิตโดย Worksun นะครับ จริงๆ คือ olfa เป็นคนผลิตให้นะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย Produced by Worksun มีสติกเกอร์ลายน้ำของแท้ด้วยนะครับ เป็น Merchandise Craft Cutter นะครับ ใบมีดคัตเตอร์ ก็ประมาณนี้ Made in Japan นะครับ รหัสก็เป็น เอ ที เอฟ แปดศูนย์สี่ กับ เอ ที เอฟ แปดศูนย์สาม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันนะครับผม ผมจะลองสไลด์ตัวกล่องนี้ออกมานะครับ ดูว่าเขา ดีไซน์อะไรยังไงบ้าง ไม่ขึ้นฮะ มันติดอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามันติดอะไร ปกติสไลด์มันน่าจะออกเนาะ ไม่ออกแฮะ ลองแกะแบบนี้ได้ไหม โอเคนะครับ เทแบบนี้คือเขาแม็กไว้นั่นเองนะ ผมก็จะไม่ ไม่ไม่ไม่ตัดออกนะครับ แค่อาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสองอันเลยนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจนี้คือ แพ็กเกจเดิมๆที่มีมานะครับผม โอเค เรามาดูกันที่เจ้า สองเล่มนี้เลยนะ ผมรีวิวพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ตัวโครงสร้างภายนอกของคัตเตอร์สองเล่มนี้นะครับ ด้ามจับตรงนี้เป็น ABS Resin นะครับ ก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีความทนทานต่อการใช้งาน ซึ่งผลิต เป็นเครื่องใช้ของใช้ในสำนักงานรวมถึงของใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลากหลายเลยอย่างเช่น ด้ามแม็ก ด้ามกรรไกร ด้ามมีดคัตเตอร์แบบนี้ รวมถึงจะเป็น แป้นคีย์บอร์ด เป็นอะไรแบบนี้นะครับเมาส์อะไรพวกนี้ก็เราก็จะเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วว่าวัสดุพวกนี้จะอยู่ในชีวิตประจำวันเราแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนวัสดุหลักๆที่ใช้ทำโปรไฟล์หรือว่ารางด้านในก็เป็นโลหะ ซึ่งจะเป็น stainless steel ทำผิวเป็น black coat นะครับ น่าจะเป็นสีอุตสาหกรรมเนาะ เป็น black powder coat นะครับ ก็จะเป็นสีที่มีความด้านแล้วก็ดำ ทำให้ดูมีความแตกต่างจากรุ่นปกติทั่วไป ส่วนสีของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี crimson red หรือว่าแดงสดเลย เป็นแดงผสมส้ม ซึ่งจะมีความสดเข้มมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็น purple นะครับ หรือว่าสีม่วงด้วย โดยลักษณะด้านหลังของเขาก็จะเป็นหลังที่เรียบแบนแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหุ้มยางหุ้มอะไร แล้วก็มี mark บอกว่าเป็น Olfa Limited ศูนย์สาม กับ ศูนย์ห้า นะครับ Made in Japan กับ เป็น marking นะครับ น่าจะเป็นสำนักพิมพ์หรือว่าเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ หรือเป็นหน่วยงานในการ์ตูนแอนิเมะหรือเปล่านะ เอ็น อี แล้วก็เป็น slash อาร์ วี นะครับ หรือว่า R อะไรไม่รู้นะ แต่โลโก้เขาก็ติดตาดีนะครับ จำง่ายดี เคยเห็นอยู่นะครับ ถ้าบางคนเคยเห็น ส่วนหัวของ ตัวปลายมีดเนี่ยจะมีความเรียวบางนะครับ เรียวแบบนี้ ซึ่งออกแบบมาให้เข้าไปในพื้นที่ที่แคบๆนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยจับแล้วกรีดอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าใช้งัดแม็กงัดอะไรก็ได้นะ จริงๆไม่ได้ออกแบบมาว่าใช้งัดแม็กนะครับ แต่ถ้าจะดัดแปลงจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ได้ด้วยนะ เพียงแต่ว่าจริงๆคือมันใช้ประคองใบมีดแล้วก็ให้เข้าไปในพื้นที่ที่แคบๆได้ หัวของปลาย ก็จะเป็นลักษณะคือ เรียวทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ได้เป็นแบบเรียวแค่ด้านเดียว ส่วนรางโปรไฟล์ข้างในจะเป็นแบบฟันหยักละเอียด แล้วก็จะมีการสแตมป์ไว้อีกนะครับว่า ข้างในที่เป็นสีดำๆที่เราเห็นเนี่ยเป็น stainless steel นะครับ นี่ นะครับ ก็ไม่เป็นสนิมอยู่แล้วแต่เคลือบดำเพื่อความสวยงาม ใบจะเป็นใบความเอียงประมาณ สามสิบ องศานะครับ ซึ่งจะมีความแหลมแล้วก็เรียวมาก ใบแถมเนี่ยจะมี marking olfa อยู่ทุกช่วงเลยนะครับ โดยหักได้ประมาณ หกถึงเจ็ด section ส่วนปลายตรงนี้จะมีการคลิปแบบนี้นะครับ ให้ทราบว่านี่เป็นใบสำหรับแถมนะครับ ถ้าเป็นใบซื้อเนี่ยมันจะไม่เป็นไหลแบบนี้เนาะ เหมือนเขาออกแบบมาสำหรับติดกับคัตเตอร์ตัวอื่นๆ ก่อนที่จะออกจากโรงงานนะครับ แล้วก็ส่วนที่หุ้มเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ สันด้านบนเนี่ยเขาจะมี marking บอกไว้เป็น Evangelion ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็จะเป็นรหัส ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง Test Type กับ Production Model คือเหมือนหุ่นรบหรือตัวอะไรไม่รู้นะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้อ่านการ์ตูนหรือว่าดูการ์ตูนเรื่องนี้เลย ไอ้ Test Type คือเป็นตัวทดลองนะครับ ส่วนสีแดงนี้จะเป็น Production Model คือผลิตออกมาเป็นปกตินะครับ ซึ่งผมเห็นตัวละครอยู่ สาม ตัวเนาะ จะเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดง ผมสีทองนะครับ น่าจะเป็นนางเอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะขับหุ่นตัวสีแดงนะครับ แล้วก็มีตัวสีขาวด้วยนะครับ พระเอกมั้งนะครับ แล้วก็สีม่วงนี้ผมไม่รู้นางเอกหรือพระเอกขับ อีกคนหนึ่ง จะมีผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ผมสีฟ้า ผมสั้นๆ เห็น อ่า ผมถามคนที่เคยดูการ์ตูนนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นแม่พระเอกร่างโคลน ผมก็ไม่รู้หรอกเพราะผมไม่เคยดูไม่เคยอ่านเลยนะครับ ส่วนตัวฮาร์ดแวร์สำหรับเลื่อนเนี่ยจะไม่ได้สแกนโลโก้ Olfa นะ จะใช้เป็น A T field นะ at field ก็จะเลื่อนได้ง่ายนะครับ ซึ่งระบบที่มีในคัตเตอร์สองตัวนี้จะเป็นระบบ Auto Lock คือเมื่อเราเลื่อนใบมีดออกมาแล้วนะครับ เราใช้เจาะแทงเนี่ยใบมีดจะไม่หดกลับนะครับ นี่ลองดันดูมันจะไม่หด จนกว่าเราจะกดกลไก ซึ่งจะเป็นระบบล็อกอัตโนมัติตลอดเวลานะครับ เมื่อไม่ได้ไปกดปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนปุ่มตรงนี้มันจะขยับ แต่ถ้าเกิดเราแค่ดันใบกลับ มันจะไม่มานะครับ มันจะไม่เข้านะครับ ก็เป็นระบบนิรภัยอย่างหนึ่งที่มี ส่วนฮาร์ดแวร์ตรงท้ายจะเป็น plate stainless steel นะครับ ไม่ได้ทำสีดำเพราะคลิปตรงนี้เขาใช้ร่วมกับรุ่นธรรมดาและรุ่น limited อื่นๆนะครับ มันจะเป็นแบบมาตรฐาน ไม่ทำสีดำเพราะมันถลอกเวลาพกพา อีกอย่างหนึ่งคือเวลาใช้งานเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องทำสีดำเนาะ ส่วนการเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็คือดันตัวล็อกตรงท้ายนี้ออกนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีช่องสำหรับหักใบมีดด้วย เราต้องการจะหักก็คือยื่นใบมีดออกมาในช่องว่างที่เป็นลักษณะเป็นเส้นแบบนี้ แหย่ตัวล็อกบาร์นี้เข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แหย่ลงไป แล้วก็ทำการหักนะครับใบมีดก็ทำให้ใบมีดมีความคมใช้งานใหม่ได้ ส่วนการเปลี่ยนใบมีดก็คือดึงตัวฮาร์ดแวร์ออกด้านท้ายนะครับ เราจะเห็นว่าฮาร์ดแวร์ข้างหลังตรงนี้จะเป็นพลาสติกกับเป็นโลหะสอดอยู่ข้างใน แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้นะครับ สามารถจะวางใบมีด แล้วก็ดันตัวฮาร์ดแวร์กลับเข้าไปในลักษณะเดิมได้แบบนี้นะครับ หรือเราจะกลับใบมีดเป็นด้านนี้ก็ได้สำหรับคนถนัดซ้ายก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวปลายมีดมันออกแบบมาให้ใช้งานได้ไม่ต่างกัน จากนั้นก็วางตัวฮาร์ดแวร์นี้กลับเข้าไปนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ดันตัวล็อกล็อกกับฮาร์ดแวร์เข้าไปนะครับ ลักษณะนี้คราวนี้พอดันใบมีดออกมาก็จะเป็นคนถนัดซ้ายใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้ตัดเจาะกรีดนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงมากนะครับ ตัวใบมีดเนี่ยมีความยาวอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าความกว้างของใบเนี่ยอยู่ที่มาตรฐานไซส์ S small เก้า มิลลิเมตร ความหนาของใบเนี่ยหนา ศูนย์จุดสามแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณเส้นปากกาไซส์เล็กๆนะครับ เล็กกว่า ศูนย์จุดห้า อีกเนาะ บางมาก แล้วก็ใบมีดเป็น Alloy Tool Steel นะครับ เป็นโลหะ ผลิตเครื่องมือที่มีความยืดหยุ่น มีความแข็งที่คมมากๆเลยนะครับ ก็เป็นมีดคัตเตอร์เนาะ เราก็คุ้นเคยนะครับ สามารถจะรองรับใบคัตเตอร์ขนาด เก้า มม ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ มาตรฐานเสียง สี่สิบห้า องศา สามสิบ องศาใช้งานได้หมดเลยนะครับผม ส่วนน้ำหนักนะครับ เท่าที่ชั่งดูประมาณ ยี่สิบสาม กรัมนะครับ รวมใบแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร แตกต่างกันนะครับใน สอง ตัวนี้เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าสีกับเวอร์ชันคนละเวอร์ชัน ถ้าใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็ลองนะครับ พิจารณาดูแล้วกัน เป็นนักสะสม merchandise นะครับ ผมชอบ Attack on Titan นะ ผมไม่ได้ชอบ Evangelion แล้วก็ไม่ได้ชอบ อนิเมะเรื่องอื่นเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ เข้ามาชมรีวิวก็ ผมคงไม่ตัดให้ดูนะ เพราะนี่เป็นตัวอย่างที่เขาส่งมานะครับ มันไม่สามารถจะลองใช้งานแบบนั้นได้นะครับ ก็ลองดูรีวิวย้อนหลังนะครับใน playlist Craft to Stationery แล้วกันนะครับผม ก็จะมี รีวิวคัตเตอร์หรือว่าอุปกรณ์สำนักงานอื่นๆเยอะแยะมากมาย โอเค คราวนี้ท้ายคลิปมาลองดูกับตัว ปกติบ้างนะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นของ Olfa เอง ซึ่งตัวนี้จะเป็น นี่นะครับ เป็นเหมือนกันเลยนะครับ ดีไซน์ ศูนย์สามทับศูนย์ห้า เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ นี่ Olfa Snap Off Blade เหมือนกันเลย แต่ตัวนี้ใบเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ หัวก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันเลยนะ คล้ายๆกันไม่เหมือนซะทีเดียว ตัวนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นโหลดได้หลายๆอันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Limited เหมือนกัน แต่เป็น Limited อีกเวอร์ชันนะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่ นี่เห็นไหม ตัวนี้รางเงินด้ามเงิน อันนี้รางดำด้ามเงิน นะครับ Limited ศูนย์ห้า นะเอาให้ดูก็ได้ นี่ครับ คนละเวอร์ชันกันเนาะ เห็นไหม ฮาร์ดแวร์สีดำนะครับ แล้วก็หัวเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นฮาร์ดแวร์สีเงิน หัวเป็นแบบนี้ ถ้าพูดถึงความเหมือนนะ ผมว่า มันเหมือนกันมากกว่านะครับ นี่เหมือนกันสามตัวนี้เหมือนกันมากกว่า ตัวนี้จะต่างกันตรงที่หัว แล้วก็รางโปรไฟล์ข้างใน แล้วก็ ตัวล็อกเลื่อนตรงนี้นะครับผม ถ้าลองสังเกตดูจริงๆเนี่ย Evangelion เนี่ย ตัวล็อกฟันเขาจะละเอียดกว่าด้วยนะ กว่า Limited ธรรมดาด้วยนะครับ ต่างกันอยู่ แต่ว่าดีไซน์ด้ามอะไรคือเหมือนกันเลย นะครับ นี่ตามนี้นะครับผม โอเคนะ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ พวกนี้ผมรีวิวไปหมดแล้วนะ ไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.